คูณสี่ไปก่อนเจ็ดสองศูนย์ เจ็ดสองศูนย์เอาบวกคิงไปอีกสามสองศูนย์ก็มาจัดกันไปยาวๆแล้วตอนนี้ไปดีครับยาวๆพันสี่สิบแล้วฟรีมา
คำเตือน วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ครับสวัสดีครับวันนี้นะฮะอยู่กับผมไข่หวานอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกมแมวครับผมจัดทุนไหมฮะร้อยยี่ครับผมโอ้โหวันนี้เราจะมากระแทกกันสักตาละสิบนะครับผมแต่ก่อนอื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งดิ่งหูติ้งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไปกันเลยสิครับผมโอ้โหวันนี้ฮะเจ้าแมวของเราครับผมจัดมาก่อนเลยฮะโอ้โหอะไรฮะตอนนี้ไปดูก่อนคิวมาหรือเปล่าคิวไม่มาครับผมกลองมาก่อนเลยฮะสามจัดไปเคมาเคมาเคมาบวก Y บวก Y คูณหกร้อยเก้าห้าร้อยเก้าห้า Y บวก A อีกโอ้โหคูณแปดคูณสิบไปดิครับผมโอ้โหห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์ยาวๆคิวมาอีกคูณสิบสองไปก่อนคูณสิบสองเอาละครับผมตอนนี้ไปฮะ Y มาสองบวกสิบไปก่อนอือหือเอาแล้วพัดก็มาสามหกศูนย์คูณสิบสองรัวๆไปเลยฮะตอนนี้ไปกันต่อเลยครับผมโอ้โห เอาแล้วฮะตอนนี้ยาวๆฮะ ร้อยเก้าสองร้อยไปแล้วครับผมสองร้อยไปแล้วฮะ สามร้อยไปดิครับสามร้อยไปแล้วรัวๆไปแล้วตอนนี้ไปครับผมยาวๆครับผมโอ้โหสามแปดสามเก้าสี่ร้อยไปแล้วครับผมสี่ร้อยไปแล้วฮะโอ้โห เจ้าแมวของเราจัดหนักครับผมจัดหนักฮะห้าร้อยแล้วครับผมห้าร้อยไปแล้วฮะรัวๆกันไปแล้วตอนนี้ไปครับไปกันต่อเนื่องกันยาวๆแล้วตอนนี้ไปดิครับโอ้โหหกร้อยไปแล้วหกร้อยไปแล้วครับผม เจ็ดแปดเก้าโอ้โหพันเจ็ดสิบเจ็ดดิครับผมโอ้โหไปฮะอย่างนี้ฮะขยับต่อไม่รอแล้วนะไปแล้วครับผมยาวๆฮะ จัดกันไปครับผมโอ้โหอันนี้ต่างกระแทกกันให้หนักๆกันหน่อยครับผมจัดไปตาละสองร้อยเลยครับผมโอ้โห ไปฮะรัวๆกันไปเลยฮะตอนนี้ไปฮะยาวๆโอ้โหห่อสาหร่ายมาสิบมาก่อนเลยสิบมาคูณสองคูณสอง สี่สิบจุดศูนย์ไปก่อนฮะตอนนี้คิวก็มา ยี่สิบจุดศูนย์ก็มี จัดไปหกสิบหกสิบเอาฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามดอกสี่มาหรือเปล่าดอกสี่มาแล้วครับผมโอ้โห คูณสี่ไปก่อนเจ็ดสองศูนย์ เจ็ดสองศูนย์เอาบวกคิงไปอีกสามสองศูนย์ก็มาจัดกันไปยาวๆแล้วตอนนี้ไปดีครับยาวๆพันสี่สิบแล้วฟรีมาอีกครับผมโอ้โหฟรีมาอีกสิบครับผมจัดไปอย่างนี้ฮะยาวๆกันไปเลยฮะตอนนี้รัวๆกันไปแล้วผมโอ้โหเอาละฮะแล้วฟรีมาหนึ่งอีกเอาคูณสี่ไปก่อนคูณสี่ไปเจ้าแมวคูณสี่ไปก่อนโอ้โหห่อสาหร่ายหรือแซลมอนมาหรือเปล่าแซลมอนมาคูณหกไปก่อนเอาละฮะตอนนี้ ต่อเนื่องกันไปยาวๆครับผมโอ้โหคูณแปดไปอีกแล้วเจ้าแมวของเราจัดฟรีมาหนึ่งจัดฟรีมาหนึ่งเอาแล้วคูณสิบคูณสิบสองไปเลยฮะรัวๆไปเลยฮะฟรีเหลืออีกสี่ฟรีเหลืออีกสี่โอ้โห คูณสิบสี่ไปก่อนครับผมยาวๆเลยฮะตอนนี้ไปครับต่อเนื่องไปเจมาเจมาห้าหกศูนย์ ห้าหกศูนย์เอาโหห่อสาหร่ายมาบวกคิงหมื่นหมื่นสองสองร้อยสี่สิบโอ้โหจัดกันไปอย่างนี้เอาละครับตอนนี้ยาวๆครับสามพันสองก็มารัวๆกันไปเลยฮะฟรีมาหนึ่งมาสองโอ้โห จัดกันไปอย่างนี้ฮะจัดหนักจัดเต็มจัดตึงนะฮะเอาแล้วสี่พัน สี่พันห้าโอ้โหห้าพันไปแล้วหกพันไปแล้วครับผมเจ็ดพันไปแล้วฮะเจ็ดพันไปแล้ววิ ปังโอ้โหแล้วตอนนี้แปดพันไปแล้วครับผมโอ้โหแล้วตอนนี้ไปครับยาวๆเลยฮะ วีปังโอ้โหเก้าพันไปแล้วครับหนึ่งหมื่นไปแล้วครับผมโอ้โหเอาฮะต่อเนื่องกันไปยาวๆแล้วครับผมโอ้โหจัดมาอย่างนี้ครับผมโอ้โห หัวถลอกปอกเปิกกันไปแล้วตอนนี้ไปแล้วครับหมื่นสองไปแล้วฮะหมื่นสองหมื่นสามครับยาวๆแล้วหมื่นห้าสองร้อยไปแล้วครับผมโอ้โห จัดกันไปอย่างนี้ครับผมแล้วฟรีเหลืออีกสามครั้งครับผมจัดมาอย่างนี้ฮะฟรีสามครับผมเอาแล้วยาวๆเลยฮะไปดิครับคูณสองคูณสิบแปดไปอีกโอ้โหแล้วฟรีครั้งสุดท้ายฟรีครั้งสุดท้ายจัดมาห่อสาหร่ายคูณยี่สิบคูณยี่สิบ เก้าพันหกโอ้โห เก้าพันหกครับผมเอาแล้วตอนนี้ไปครับรัวๆเลยฮะ จัดกันไปยาวๆครับเหมือนจะซีดเลยครับตอนนี้โอ้โห เจ็บจี๊ดจี๊ดมันเจ็บจี๊ดจี๊ดโอ้โหแล้วตอนนี้ไปดิครับเจ็ดนิดเดียวโอ้โหเจ็ดพันไปแล้วโอ้โห แปดพันไปแล้วเก้าพันไปแล้วครับผมโอ้โหรัวๆไปแล้วเก้าพันหกไปก่อนครับผม จัดมาอย่างนี้ครับผมฟรีครั้งสุดท้ายของเราฟรีครั้งสุดท้ายของเราครับผมจัดกันไปยาวๆจัดกันไปยาวๆเจ้าแมวจัดกันไปยาวๆเลยคิงมาหรือเปล่าคิงไม่มาคิงไม่มาจัดไปก่อนแปดพันหมื่นหมื่นหมื่นสองหมื่นไปแล้วสองหมื่นสี่ไปก่อนครับผมโอ้โห สองหมื่นสี่แปดร้อยฮะ เอาละฮะ จัดไปครับต่อเนื่องกันเลยฮะต่อเนื่องกันไปยาวๆโอ้โหอย่างนี้ต้อง กดเต็มกระบอกกันเลยครับผมโอ้โหไปนี่ฮะตาละสี่ร้อยไปเลยครับผมโอ้โหตอนนี้ไปฮะกองมาสามกองมาสามกองมาสามวายมาโอ้โหวายมาบวกสิบบวกเคคูณสี่ห้าพันเจ็ดห้าพันเจ็ดไปก่อนเลยโอ้โหว้าวผม เอเข้ามาสิบก็มีสามพันแปดอีกสามพันเก้าอีกโอ้โหว้าวตอนนี้รัวๆไปโอ้โหสามสองศูนย์เข้ามาคูณสี่คูณสี่ไปก่อนโอ้โหสองพันก็มาจัดกันไปอือ เอาละฮะตอนนี้ สี่พัน ไปแล้วครับผม ห้าพัน ไปแล้วฮะ ห้าพัน โอ้โห หมื่นสองพัน ไปดิครับผมโอ้โห เอาละฮะสำหรับวันนี้นะฮะจัดหนักจัดเต็มจัดตึงนะบวกมา สามหมื่นแปดพัน นะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันมาเยอะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ